นี่พอพูดถึงจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวหลายคนต้องนึกถึงการล่องแพแน่ๆนะครับแหมเที่ยวปีใหม่นี้ที่กาญจนบุรีเนี่ยแนะนำนะครับเพราะว่าปลอดภัยแน่ๆครับเนื่องจากผู้ว่าราชการจังหวัดของกาญจนบุรีนะครับได้มีการติดตามความคืบหน้า
ค่ะ
รวมทั้งดูถึงปัญหาอุปสรรคในการจัดระเบียบแพและพื้นที่2ฝั่งถนนสองแควครับพร้อมกับปรับแผนการดำเนินงานให้เหมาะสมครับ นายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานการประชุมติดตามการจัดระเบียบแพการพัฒนาพื้นที่2ฝั่งถนนสองแควเพื่อติดตามความคืบหน้าแล้วก็ดูถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มีการดำเนินการจัดระเบียบแพนะครับการพัฒนาพื้นที่2ฝั่งถนนสองแควทั้งการเคลื่อนย้ายแพชั้นเดียวและแพ2ชั้นก็ได้ปรับเปลี่ยนกำหนดนะครับให้เคลื่อนย้ายให้แล้วเสร็จเนี่ยภายในวันที่ 27 ธันวาคมนี้ การซ่อมแซมท่าเทียบแพเกาะรัตนการก็ได้ปรับปรุงจนแล้วเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ส่งมอบให้กับเทศบาลกาญจนบุรีเป็นผู้ดูแลซึ่งก็ได้นำเข้าที่ประชุมสภาเทศบาลเมืองกาญจนบุรีและได้รับอนุมัติเรียบร้อยแล้ว การเปลี่ยนท่าเทียบแพจากฝั่งบริเวณท่าน้ำหน้าเมืองกาญจนบุรีก็เป็นบริเวณเกาะรัตนการนะครับทางที่ว่าการอำเภอเมืองกาญจนบุรีก็จะมีการประชุมผู้ประกอบการแพเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ทราบและแจ้งกับผู้มาใช้บริการ ในส่วนของการก่อสร้างสกายวอล์กและก็ Walking Street ได้มีการเร่งรัดครับให้ดำเนินการก่อสร้างให้เร็วที่สุดแล้วก็จะมีการจัดประชุมประชาคมการจัดทำโซนนิ่งการขอถอนสภาพและการขอใช้พื้นที่ในวันที่ 28 ธันวาคมนี้ครับ